สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาตะลุยดงว่าน แต่เป็นว่านกลุ่มพิษหรือกลุ่มร้ายนะคะ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านตอดค่ะ ทำไมถึงได้ชื่อนี้ เรามาดูความหมายของคำว่าตอดกันก่อนเนาะ ตอดถือเป็นคำกริยานะคะ ถ้าเป็นในความหมายจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ก็จะหมายถึงอาการที่เอาปากงับกัดถึงโดยเร็ว อย่างเช่นปลาตอด แต่ถ้าในความหมายของทางอีสานนะคะ ตอดจะแปลว่าต่อย ใช้กับแมลงสัตว์กัดต่อย อย่างเช่นแมงงอดตอด ก็หมายถึงโดนแมลงป่องต่อย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของว่านตอดจากตำราว่านกัน ยกเอาตำราของร้อยตรีสวิงกวีสุด ซึ่งพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2508 นะคะ ในชื่อตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์ ได้อธิบายถึงว่านตอดเอาไว้ดังนี้ค่ะ เขาบอกว่าว่านตอดเนี่ยมีลักษณะลำต้นใบเหมือนใบหนาด ใบหรือยางถ้าถูกเข้าในขั้นแรกจะเป็นผื่นแดงบวมขึ้นมา และมีอาการปวด ตอดกระดูกอย่างมาก เมื่อถูกแล้วให้เอารากของมันฝนกับน้ำฝนทาตรงที่ผื่นแดง จะค่อยๆทุเลาลงตามลำดับ ตามตำราเขาก็ว่าไว้อย่างนี้นะคะ จริงๆน่าจะมีพูดถึงหลายเล่ม เพราะเป็นว่านที่มีการปลูกเลี้ยงกันมายาวนานแต่โบราณแล้วแหละ เพราะฉะนั้นว่านตอดเนี่ยถือเป็นว่านที่มีอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ทำไมเขาถึงปลูกเลี้ยงกัน เพราะคนสมัยก่อนน่ะส่วนใหญ่เขาไม่มีแนวเขตรั้วบ้านค่ะ เนื่องจากบ้านในชนบทหรือบ้านตามสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่บริเวณกว้างขวางทำสวนทำไร่ทำนาอะไรของเขา ก็แต่ละบ้านก็จะปลูกอยู่ห่างๆกันเนาะ ทีนี้ด้วยความที่ทุกยุคทุกสมัยเขาก็จะมีโจรผู้ร้ายชุกชุมอะค่ะเขาก็ มันไม่มีกล้องวงจรปิดเนาะมันไม่มีรั้วไฟฟ้ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีที่คนเขาใช้ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองในการป้องกันขโมยเข้าบ้านเนี่ยเขาหรือว่าคนแปลกหน้าที่มาโดย อาจจะด้วยเจตนาที่ไม่ดีอ่ะเขาก็จะใช้วิธี ปลูกว่านตอดเอาไว้มีครั้งหนึ่งนะคะที่ตัวเองเคยไปเดินป่ากับทีมของเจ้าหน้าที่เขาใหญ่นะคะแล้วก็ มี ท่านหนึ่งที่ถือเป็นอาจารย์ได้เลยเป็นนักอนุกรมวิธานซึ่งจริงๆก็ คือเป็นเจ้าหน้าที่แหละค่ะแต่ว่ามีความชำนาญในเรื่องของการจำแนกชนิดของพืชมากท่านก็ปลูกว่านตอดเอาไว้หลังบ้านแล้วก็หลังจากที่เราไปเดินป่ากันมาท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้นี่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บค่าไฟแต่ไม่รู้อีท่าไหน แกทะเลอะทะล่าเข้าไปทางหลังบ้านคงจะไปตามหาแหละว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญไปโดนว่านตอดเข้า เพราะหมอแกก็เล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่ เก็บค่าไฟคนนี้ล้มทั้งยืนเลย เขาบอกว่าอาการเหมือนถูกไฟช็อต แต่เราก็ เหมือนไม่ได้ถามต่อว่าจริงๆแล้วแก้ไขกันยังไง ถึงได้ฟื้นขึ้นมาหรือว่าถึงจะหายจากพิษของมันเนาะ แล้วอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปเจอ คือไปสัมภาษณ์หมอพื้นบ้านอะ ท่านหนึ่งที่อยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้วยแถลงโคราชเนี่ยแหละค่ะ ก็เห็นท่านมีสุ่มไก่วางครอบอะไรบางอย่างอยู่หลังบ้านเนาะ เราก็เลยสงสัยก็ถามว่า เอาสุ่มไก่มาครอบอะไร เราก็ใจนึกว่าต้องเป็นของเด็ดของดีแน่ๆเลย ท่านบอกว่าที่อยู่ข้างในสุ่มน่ะ ก็คือว่านตอด เอาครอบไว้กันเด็กเผลอเข้ามาเล่นหรือแขกไปใครมาเผลอเข้ามาโดน ต้นที่เห็นในรูปนี้เป็นต้นของที่ร้านนะคะ เราก็เลยใช้วิธีแบบนี้ล้อมเป็นตะข่ายลวดเอาไว้ แต่ว่าต้นนี้ตอนนี้ตายไปแล้ว เพราะว่าเราก็ค่อนข้างมีความกังวลกลัวคนที่ไม่รู้แล้วไปโดนเข้าหรือตัวเองจะไปเผลอโดนเข้านะคะ ก็เลยไม่รดน้ำปล่อยให้เขาตายไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาถามนะคะ ว่าที่ร้านมีขายไหมไม่มีค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะส่งยังไงมารับยังไงเราก็กลัวว่าถ้าพลาดไปโดนเข้ามันจะเป็นบาปกรรมทั้งกับเราทั้งกับคนมาซื้อเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่ามันจะอันตรายยังไงน่ากลัวยังไง หรืออาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีว่าของแบบนี้ปลูกทำไม แต่อยากจะบอกว่า สมัยโบราณนะคะเขาปลูกกัน เยอะมาก เรียกว่าว่านเนี่ย เป็นที่รู้จักกันดีพอสมควรในหมู่คนเฒ่าคนแก่เลยแหละ บางคนมาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีเลยว่าต้นเนี้ยคือว่านอะไร แล้วเราก็เห็นหลายคนมากที่รู้จักว่านนี้นะคะ ในวงการของเซียนว่านน่ะ หรือว่าคนที่เล่นว่านน่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักว่านตอด และหลายๆคนก็เลี้ยงด้วย แล้วบางคนก็บ่นด้วยนะคะว่าไปโดนใบแล้วไม่เห็นคันเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าว่านยังอ่อนอยู่ หรือว่าอาจจะโดนไม่เต็มที่ หรือว่า ว่านแต่ละต้นมีความอ่อนความแรงของพิษไม่เหมือนกันเราไม่รู้นะ เพราะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรมันก็ไม่น่าเสี่ยงอยู่ดีอะเนาะ แต่ทีนี้เขาถามกันเลยนะ ในบรรดากลุ่มเซียนของเขาแหละว่าทำยังไงจะให้พิษของว่านตอดแรงขึ้น มีอย่างนั้นด้วยนะ แล้วก็มีคนบอกเคล็ดลับว่าเขาก็จะเอาพวกสัตว์มีพิษต่างๆ อย่างเช่นซากงูตาย ซากตะขาบ ซากแมงป่อง ซากสัตว์มีพิษทุกชนิดน่ะ เอาไปเลี้ยงที่โคนต้น คือเอาเป็นปุ๋ยไปอ่ะ แล้วก็จะทำให้ว่านตอดมีฤทธิ์แรงขึ้น อันนี้เราไม่รู้ ไม่รับรอง ไม่ยืนยัน ในตำราก็ไม่ได้มีระบุ แต่ว่าก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของในบรรดาคนที่เขาเล่นว่านกันเขาพูดกันนะคะ ทีนี้ถ้าเจอพิษของว่านตอด นอกจากในตำราจะบอกว่าเอารากของตัวว่านเนี่ยมาฝนทาแล้วมีอะไรอีกที่แก้ได้บ้าง บางท่านท่านก็ว่าว่านขอทองแก้เป็นตัวที่แก้พิษว่านตอดได้ดีที่สุด ในตำราว่านเองก็ระบุเอาไว้ว่าพญาว่านสามารถแก้ฤทธิ์ว่านตอดได้ แต่จริงๆขอทองแก้ก็ถือว่าเป็นพญาว่านชนิดหนึ่งนะคะ ในคลิปต่อๆไปถ้ามีโอกาสก็จะเอาว่านขอทองแก้มาให้ดู เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็สามารถ แก้พิษได้ทุกชนิด หรือบางครูบาอาจารย์ บางฤาษีก็จะบอกว่าใช้ยาสูบแก้พิษได้ หรือผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็บอกว่าใช้น้ำปลาร้าแก้พิษได้ แต่ว่ามันก็คงมีรายละเอียดมากกว่านี้ หรือบางคนก็ใช้วิธีแก้แบบเดียวกับที่โดนหมามุ้ยอ่ะ เพราะว่าจริงๆก็คือเป็นขนที่เป็นพิษมากอะเนาะ เขาก็จะใช้วิธีเอากะปิ มาปั้นๆ หรือเอาข้าวเหนียวมาปั้นๆ แล้วก็ เอาไป คลึงกับผิวตรงบริเวณที่โดนเพื่อที่จะถอนเอาพิษหนามนั้นออกมา แต่ว่าแค่นึกก็ขนลุกแล้วครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปใกล้เลย ก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราไปบ้านคนอื่นน่ะ เราก็ อย่าเผลอเดินไปทั่ว เพราะว่าบางทีอ่ะผู้เฒ่าผู้แก่บางท่านบางคนอาจจะมีพันธุ์ของว่านตอดหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ มีข้อมูลเพิ่มเติมที่บรรยายถึงลักษณะของว่านตัวนี้กันว่า ถ้าถูกเข้ากับเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วในขั้นแรกก็จะปรากฏเป็นผื่นแดงคัน คันตามผิวหนังชนิดที่รุนแรงคันปวดแสบปวดร้อนรู้สึกทรมาน ยิ่งกว่าหมามุ้ยหลายเท่านัก คันไปถึงกระดูก อันนี้คือตำราก็ระบุไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าคันถึงกระดูก ยิ่งเกายิ่งคัน แล้วมันก็จะลามไปทั่วร่างกาย ขนาดช้างป่าโดน ไปโดนเข้าหรือเดินไปถูกว่านตอดยังร้องลั่นป่า ทั้งที่ช้างก็มีผิวหนังหนา ทำให้พรานป่าก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว่านช้างร้อง ว่ากันว่าขนจากใบของว่านตอดน่ะมีพิษมาก พอมันเริ่มคันต่อไปก็กลายเป็นแผลแดงแล้วก็กินลึกลงไปจนถึงกระดูก เมื่อรักษาไม่ได้หรือว่าไม่รู้วิธีรักษาก็จะลุกลามใหญ่โต เวลาที่โดนน้ำหรืออาบน้ำพิษยิ่งกำเริบมากกว่าเดิม ถ้าไม่รักษาภายใน 15 วันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ วิธีการรักษานะคะ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำคั้นจากใบยาสูบ ชุบสำลีทาตลอดเวลา พอยาแห้งก็ทาเข้าไปใหม่ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วว่านอีกตัวหนึ่งที่ใช้รักษาคือว่านขอทองแก้ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าว่านแก้ทาแล้วก็ต้มดื่ม หรือจะใช้พญาว่านหรือจ่าว่านรักษาตามพอกบริเวณที่โดนว่านตอด อาการก็จะทุเลาลงได้ในไม่ช้า การเอาขนว่านตอดออกต้องใช้เทียนไขลนไฟให้อ่อนนำมากลิ้งตามผิวหนังเพื่อขนว่านจะได้หลุดติดออกมากับเทียนได้นะคะ ถ้าหากหาไม่ได้จริงๆก็เอากะปิทาผสมกับน้ำมะนาวก็พอช่วยได้ หรือจะใช้ขมิ้นผสมกับปูนแดงกินกับหมากทาก็ได้ มีอีก ข้อเขียนหนึ่งที่กล่าวถึงเอาไว้ว่าใครที่คิดจะปลูกว่านตอดเอาไว้ต้องระมัดระวังให้จงหนัก ต้องบอกกล่าวถึงพิษภัยของว่านดังกล่าวให้กับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง หรือผู้ที่จะไปมาหาสู่ได้ทราบข้อมูลเอาไว้ ถ้าจะให้ดีก็แยกไปปลูกในจุดที่ไม่มีคนเข้าออกพลุกพล่าน หรือต้องล้อมคอกเอาไว้ สิ่งที่จะต้องเตรียมไว้ก่อนที่จะเอาว่านตอดมาปลูกก็คือต้องหาต้นพญาว่านหรือต้นจ่าว่านมาไว้ในครอบครองแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้เพื่อที่จะได้เอาหัวของว่านพญาว่านหรือจ่าว่านเนี่ยมาใช้ได้ทันท่วงที ในข้อเขียนนี้กล่าวว่าคนที่โดนว่านตอดน่ะจะตายภายใน5วันถึง7วันด้วยซ้ำมันก็ขึ้นอยู่กับความทรมานหรือคงจะพิษของว่านต้นนั้นๆน่ะนะคะ เขาก็มีวิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือเอาน้ำมะนาวปูนขาวแล้วก็ยาสูบตำผสมกันใส่น้ำนิดหน่อยเอาสำลีชุบทาตรงที่ถูกว่านตอดตำจะหายในทันที คือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเพื่อจะให้บอกให้รู้ว่าจริงๆพืชพิษน่ะมันมีอยู่จริงแล้วก็เป็นพิษที่แรงมากแล้ว เป็นหนึ่งใน ว่านร้ายของกลุ่มว่านจริงๆที่เล่นกันหากันมาแต่โบราณแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคน ปลูกหรือว่าแสวงหา ว่านตัวเนี้ยกันอยู่เสมอนะคะคือเราอ่ะไม่รู้จิตใจของคนอื่นหรอกว่าเขาอยากจะป้องกันตัวด้วยวิธีไหนอะไรยังไงบางคนเขาอาจจะเจ็บใจมากที่แบบขโมยขึ้นบ้านตลอดหรือมีคนไม่ดีย่องมาอะไร เขาก็อาจจะเล่นกันด้วยวิธีแรงๆซึ่งเราไม่ใช่เขาเราก็คงไม่รู้จิตใจของเขาหรอกค่ะว่าทำไมเขาจึงจะต้องปลูกว่านตัวนี้เนาะมันเป็นความจำเป็นของใครของมันแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาที่ ไม่ได้คิดว่าอยากจะปลูกว่านตัวนี้ค่ะแต่อย่างน้อยให้เรารู้ว่าว่านแบบนี้มีอยู่จริงและมีคนปลูกอยู่จริงเราจะได้มีความระมัดระวัง และที่สำคัญเราเชื่อแน่เหลือเกินว่าจะต้องมีคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับว่านตัวเนี้ย ยิ่งกว่าเราหรือว่ายิ่งกว่าที่ในตำราระบุไว้อะคนกลุ่มนี้ก็มี อยากจะฝากว่าให้ช่วยคอมเมนต์เป็นวิทยาทานถึงการแก้พิษของว่านตอดให้ด้วยค่ะก็จะขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ก็จะขอฝากเรื่องว่านร้ายในตำนานที่ยังคงมีการเล่าขานและมีการปลูกกันมาเป็นที่ต้องการจนถึงปัจจุบันนี้นะคะว่านตอด ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆถ้าไม่ชอบไม่ต้องกด unlike นะ แค่เลื่อนผ่านหรือว่าหยุดวิดีโอไปดูเรื่องอื่น เพราะแต่ละการกด unlike มันบั่นทอนจิตใจและกำลังใจของคนทำ YouTube คนทำคลิปอย่างมากเลยนะคะก็ขอร้องมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นแค่ ไม่ดูคลิปแล้วก็ไปดูอย่างอื่นที่คุณชอบแค่นั้นเองเนาะ ท้ายที่สุดก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งคุณทั้งโทษบางอย่างที่เราคิดว่ามันร้ายยิ่งนักแต่มันก็มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนบางคนแต่สำหรับคนที่ไม่ได้รู้สึกสนใจหรือว่าอยากปลูกเลี้ยงอย่างน้อยคุณก็ต้องรู้จักลักษณะและวิธีป้องกันดูแลแก้ไข โดยเฉพาะคนที่รักต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายนะคะ จะไปไหนในที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะในที่ที่มีผู้เฒ่าผู้แก่คนเก่าคนแก่อยู่ตามชนบทเนี่ย เราก็ระวังไว้นิดนึงว่าเห็นไม้หน้าตาประหลาดประหลาดแปลกๆเนี่ยก็อย่าเข้าไปใกล้มัน รอนะคะ รอคอมเมนต์สำหรับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มาช่วยกันบอกวิธีการรักษาหรือแก้ไขกรณีโดนพิษว่านตอด ขอบคุณมากค่ะ